สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ จากรุ่นสู่รุ่นความผูกพันไม่เคยเปลี่ยนแปลง50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Napat ธีรดิษฐากุลครับ
ผม Piyalak รับประทานพรครับ
ในรายการไลค์บุรี มีดีให้กดไลค์
มีดีให้กดไลค์ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2555 นะครับเจอกันกับเราสองคนฮะในรายการไลค์บุรีนะฮะวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของระบบปฏิบัติการ
ครับ
iOS 6 กันหน่อย
โอ้
เพราะว่าก่อนอันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยรู้สึกเสียใจเหมือนกันฮะมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดไง
ทำยังไงอะ
อย่างเรื่องของ Map เองเนี่ย Google มันก็หายไปแล้วเหมือนกันนะฮะทีนี้เนี่ยก็มีคำถามเกิดขึ้นครับว่าสำหรับ
ครับ
iOS 6 เนี่ยสามารถ downgrade มันได้หรือไม่คำตอบเลยมี
ได้
แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปพูดคุยกันในรายการนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็ วิกิพีเดีย
เป็นยังไงปกติเขาก็เข้าไปหาข้อมูลทั่วไป
คุณภัทรวิกิพีเดีย ใช่นะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยสามารถทำนายได้ว่าหนังไหนเนี่ยจะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งบ้างแม่นถึงประมาณ
โอ้
90% เลยทีเดียว
ได้ด้วย
ได้ด้วยนะฮะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงแรกครับ
ชาวบ้านกดไลค์ครับ ครับมาพูดถึงหลายคนอาจจะมีการดาวน์โหลด iOS 6 มาแล้วถ้าเกิดว่าซื้อ iPhone 5 ก็ติดเครื่องมาเลยแต่ว่าล่าสุด
ครับ
iOS 6.0.1 หลายคนก็บอกแม้มันยังเสียอกเสียดาย Google Map ที่มันสามารถทำนายได้แม่นยำผมโหลดมาแล้ว
เป็นไง
iOS 6.0.1 ปรากฏว่าตัว Map ของ Apple เองเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห มันสุดยอดมาก
สุดยอดนี่คือ
คือแค่ผมเปิดเข้าไปในแมปแล้วบอกว่าขณะนี้ผมอยู่ไหนคือตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ที่คอนโดมันยังบอกผมเข้าไปอยู่ในป่าในดงเลยอะ
นี่นะสิเนี่ยแหละปัญหาเพราะว่ามันอัปเดตไม่ล่าสุด
ครับ
คือผมก็เคยใช้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ใช้ตัวนี้นะเป็นพวกการมินอะไรลักษณะแบบนี้นะครับไปตามพื้นที่ต่างๆต่างจังหวัดเนี่ย คือตั้งมาเป็นห้างแล้วเรียบร้อยนะปรากฏว่าเหมือนเข้าไปในป่า
ครับ
<laughs> เข้าไปเนี่ยอะไรคือมันยังไม่สร้างไงคือมันไม่อัปเดตล่าสุดนะครับ
เอ๊ะหรือว่าเขาอยากให้เรารักธรรมชาติก็จะพาเข้าป่าตลอด
ไม่แน่นะ <laughs> ทีนี้เนี่ยระบบปฏิบัติการที่ยังดีอยู่เนี่ยก็คือ
<laughs> ครับ
iOS 5 ที่ค่อนข้างมีความเสถียร ต้องบอกก่อนว่า iOS 6 เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าใช้งานได้ตามปกติเลยก็ดีทุกอย่าง ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ map มากนักเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างผมเองอย่างที่บอกกับท่านผู้ชมแล้วก็คุณ Napat ไปก่อนหน้านี้ว่าตัวผมเองเนี่ยจะยังไม่ใช้
ครับ
รอไปก่อนรอให้มันเสถียรก่อนแล้วค่อยอัปเกรดเวอร์ชันเป็น iOS 6 นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยวิธีการในการปรับรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณ
ครับ
Napat
นี่นะฮะต้องบอกกันเลยอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็คือสมาร์ทโฟนของท่านไม่ว่าจะเป็น iPhone 4 iPhone 3GS หรือว่า iPod Touch Generation 4 หรือว่า iPad 2 เนี่ยก็สามารถนำมา downgrade ได้
5ไม่ได้
ไม่ได้
รุ่นเดียว
5 ถ้าเกิด downgrade ไปแล้วก็ไม่ได้นะ
5 มัน มาเป็น 6เลย
ครับนี่นะฮะ แล้วก็วิธีการก็คือว่าคุณจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ของ iOS ในเว็บไซต์ iDownload Blog สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้จากนั้น
ครับ
ก็ดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์มาชื่อว่า Lesno 0.9.14 B2 นะฮะดาวน์โหลดมาจากนั้นก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เลยทำยังไงเนี่ยนะก็เอาสมาร์ทโฟนของท่านมาจากนั้น กดปุ่ม power แล้วก็กดปุ่ม home พร้อมกันค้างไว้จนเครื่องปิด พอเครื่องปิดจากนั้นก็กดปุ่ม power บวก home เนี่ยพร้อมกันค้างไว้ประมาณ10วินาทีจากนั้นก็ปล่อยปุ่ม
ครับ
power ออกคือด้านบนออกค้างไว้เพียงแค่ปุ่ม home เท่านั้นจนจอเนี่ยมันดำสนิท
ฮะ
แล้วก็ iTunes ในคอมพิวเตอร์เด้งขึ้นมาจากนั้นจะมีข้อมูลขึ้นมาครับโผล่ขึ้นมาบอกว่า
ครับ
Recovery Mode เป็นการเด้งขึ้นมา แล้วทำยังไงคุณผู้ชมต้องฟังดีๆนะฮะอาจจะฟังแล้วสับสนนิดนึง ดับเบิลคลิก แตกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือว่า Lesno Zip นะฮะแตกไฟล์ออกมาจะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า Lesno ขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเท่านั้นจะดีที่สุดนะครับจากนั้นใน Lesno เนี่ยที่มีการ install ไปจะมีขึ้นคำว่า DFU เมื่อกดเข้าไปที่โหมด Extra แล้วก็เข้าไปที่ Even More และเข้าไปที่ Restore เพื่อทำการ Restore เครื่องของคุณให้downgrade ลงมาที่ iOS 5 เหมือนเดิมนะครับจากนั้นไปที่ ปุ่มที่กดคำว่า IPSW เลือกเฟิร์มแวร์ที่ต้องการจะ downgrade ลงก็คือตัว iOS
ครับ
5.5 ก่อนหน้านี้ ระบบจะถามว่า SHSH มีเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาให้เลือกโหมดคำว่า Remote ด้านล่างเห็นไหมฮะจะมีคำว่า Remote ขึ้นมาเมื่อเราคลิกคำว่า Remote ขึ้นมาแล้ว ก็ให้เลือกไฟล์ .ipsw จะเห็นว่าใน Windows มันจะมีการ browse ไปให้เลือกไฟล์ที่ต้องการจะ downgrade ลงมาเราก็เข้าไปกดไฟล์ที่เป็น .ipsw จากนั้นก็รอมัน install
ครับ
แล้วตัว iOS ของท่านจาก 6 ก็จะลดมาที่ 5.5 สมดังใจปรารถนาทุกประการนี่
เท่านี้เองนะฮะยากมาก
ยากไหม
เท่านี้เองแต่ยากมากทีนี้
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าขั้นตอนเนี่ยอาจจะซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวเราเอาไปลงในแฟนเพจ
ไปลงในแฟนเพจนะฮะเข้าไปดูกันนะครับวิธีการในการ downgrade ลงนะครับแน่นอนถ้าท่านใช้ iPhone 4 นะครับก็สามารถที่จะลดลงได้หรือว่าเป็น iPhone 3 ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น 4S เนี่ยต้องลองดูอีกทีทีนี้ข้อมูลเขายังไม่ได้บอกมาว่าสามารถที่จะ
ครับ
downgrade ลงได้หรือไม่นะครับวันนี้ผมก็ยังมีทิปอีกทิปหนึ่งสั้นๆมาพอดีเมื่อวานนี้ไปเจอมาทิปในการที่สมมติท่านใช้โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วปรากฏว่าต้องการที่จะต่อไปอย่างสายภายในถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือปกติเนี่ยอาจจะทราบกันบ้างแล้วแต่สำหรับ iPhone ล่ะท่านที่ยังไม่ทราบลองฟังกันดูนะครับวิธีการในการที่จะ
ครับ
save นะครับก็มาดูที่มือถือของผมนี้นะครับเข้าไปในที่หน้า phone book ก่อนนะฮะลำดับแรกเลยนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเข้าไปที่การ add contact นะครับแล้วก็เข้าไปที่เบอร์มือถือกดเบอร์ของเพื่อนไปสมมุติ 02 นะครับ 555 5555 นะครับทีนี้เนี่ยคำถามก็คือถ้าเราจะต่ออัตโนมัติล่ะจะทำยังไงบ้างในการ save เบอร์นะครับเข้าไปที่ตัวนี้เลยฮะที่เป็นบวกแล้วก็ดอกจัน sharp นะครับตัวนี้นะฮะขึ้นมาปุ๊บตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวามันจะมีคำว่า pause กับ wait นะฮะก็เข้าไปที่ wait นะครับปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น semicolon นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยใส่เบอร์ต่อเข้าไป 2222 นี่สมมติต่อสายเข้าไปภายในนะครับแค่นี้เนี่ยพอเสร็จแล้วท่านเนี่ยก็กด save ไปใส่ชื่อใส่อะไรเท่านี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทิปสั้นๆนะครับในการที่จะใช้เรื่องของการ
ครับ
ต่อโทรศัพท์เข้าไปแล้ว save ไว้ในเบอร์มือถือบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะฮะ
อ๋อคือสมมติว่าถ้าเกิดเรา save อย่างนี้ไว้แล้วเวลาเราโทรออกเนี่ยก็จะขึ้นเวลาโทรธรรมดา
คือโทรปุ๊บเนี่ยเข้าไปเบอร์ก่อนมันก็จะ wait รอแป๊บหนึ่ง waiting แป๊บหนึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็กด
ครับ
2222 ก็เข้าต่อเข้าสายตรงได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่นำมาฝากกันนะครับในการต่อสายเบอร์ภายในนะครับ
โอ้สะดวกนะฮะ ครับ
ผมพามาต่อกันที่เรื่องของ แท็บเล็ตบ้าง
ครับ
แท็บเล็ตเนี่ยคุณ Napat เคยเจอไหมแท็บเล็ตที่ถูกที่สุดในโลกมีมาแล้วนะ
เป็นยังไงธรรมดามันก็ต้องเป็นหลักหมื่นนะ
หลักหมื่นใช่ไหมคือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอย่าง iPad mini นะครับก็ 11,200 บาทประมาณนี้เพิ่มขึ้นไปถ้าเป็น Nexus 7 เนี่ยก็ลดลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวที่เป็น Aakash 2 นะฮะเป็นของอินเดียที่ออกมาใหม่เลยราคาคุณ Napat 620 บาท
เฮ้ย620
ถูกมาก
ได้แต่แบตปะเนี่ย
ทีนี้ถามว่าทำไมราคามันถูกขนาดนี้เพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยสนับสนุนคุณ Napat
ครับ
นะฮะก็เลยซื้อได้ในราคาเครื่องละ20 ดอลลาร์คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยออกรุ่นก่อนหน้านี้มาแล้วก็คือเป็น Aakash 1 นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เครื่องมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แบตเตอรี่อายุการใช้งานก็น้อยนะฮะพอพัฒนามาเป็นรุ่น 2 ปุ๊บเนี่ยความเร็วเร็วกว่าเดิมถึง 3 เท่าด้วยกัน แล้วก็มีจอภาพที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานปรับปรุงมาแล้วทั้งหมดเนี่ย3ชั่วโมงด้วยกัน ก็คือใช้ได้เหมือนแท็บเล็ตปกตินะฮะราคาก็อย่างที่บอกไป 20 ดอลลาร์หรือประมาณ 620 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นแท็บเล็ตที่ถูกที่สุดในโลก ถ้าไม่รวมของไทยนะ ของไทยนี่แจกฟรีไง
อ๋อ อ้าวแต่ว่า
เซินเจิ้นสโคป
ก็ต้องใช้เงินของรัฐนี่เสียไปหลายตังค์เลยนะฮะ
ใช่ อันนี้ก็เสียเหมือนกันนะ
ครับ
รัฐบาลก็ออกให้นิดนึงนะฮะ แต่ว่ามาดูราคาเต็มกันหน่อย เจ้าเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ 1,980 บาท หรือ 64 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่ แต่ว่าส่วนต่างเนี่ยรัฐบาลอินเดียก็ออกไปนะฮะ เป็นแท็บเล็ตที่ถูกที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับ
โอ้แต่มันก็ถูกอยู่ดีนะ
เปิดขายทั่วไป
1,980 บาทก็ถูกอยู่ดี
ใช่ก็ถูกอยู่ดีนะฮะ ผมไม่แน่ใจดูอ่านหนังสือพิมพ์ก็มีของรุ่นไอโกะอะไรสักอย่างเนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยก็
ครับ
1,800 กว่าบาทเหมือนกันเลยนะครับ ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ แต่ว่าต้องไปดูประสิทธิภาพกันดูว่ามันสามารถใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นแท็บเล็ตรัฐบาลเนี่ยคือคนนอกไม่สามารถไปซื้อได้แต่แบบนี้ซื้อได้ แต่นั้นแจกฟรีไปเลย
โอ้ ครับ น่าสนใจ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน
น่าสนใจถ้าเกิดว่าของไทยเองเนี่ยมีการทำแท็บเล็ตราคาถูกแบบนี้
นะฮะ ครับ
ก็จะน่าจะเห็นว่าคนที่เขารายได้น้อยเนี่ยมีโอกาสใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้
ใช่
ครับต้องบอกว่าอินเดียเองเขาเป็นประเทศที่ ล้ำมากในเรื่องของเทคโนโลยีไอทีใช่ฮะ
เก่งเรื่องไอทีนะ